สวัสดีพี่น้องบ้องปายที่เคารพรักนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินซอยจุเนื้อนะครับผมซอยจุเนื้อจุตับสดๆเลยนะครับเนื้องามแห้งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่สดๆคาเขียงเลยมื้อนี้นะครับซอยคาเขียงแล้วก็จิ้มแจ่วขี้เพียขมๆนะครับผมมื้อนี้ผักเฮามีเอ่อผักสะเดาครับมื้อนี้สะเดาลวกแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีเอ่อสะเอ่อมีสะระแหน่นะครับมีพริกหวานมีบักแตงนะครับมีบักถั่วเอ่อมีหอมป้อมนะครับพี่น้อง มาครับมาบาดที่นี่มื้อนี้เอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเอ่ออยู่ป่ายางครับสวนยางสวนเอ่อทงไฮ่ทงนาครับบรรยากาศภูงามงามนะครับพี่น้องเนาะบ่เน้นแนวกินปานใดเด้อครับเด้อเน้นบรรยากาศนะครับถ้าเน้นแนวกินก็สิถ่ายไกลกว่านี้จักหน่อยอะนะ <laughs> นะครับเบิ่งซอยกินสดๆเลยนะครับเอา พู้นน่ะเบิ่งเฮ้ยเอาคำใหญ่ๆโลดครับพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งตับครับ มีแต่ตอนใหญ่ๆ คำแรกพี่น้อง คำแรก จุตับ อืม อื้อหือ แซ่บ หวาน เอาข้าวมาพร้อม ต้องกินกับข้าวครับ สำหรับผมนี่กินกับข้าว ห่าลางคนเพิ่นก็กินเป็นอั่น จุเอ่อกินแกล้มเป็นกับแกล้มนะครับ ตอนบักใหญ่ คัก อืม อืม มาพี่น้องมา แซ่บคัก สามสิบกีบครับ สามสิบกีบแซ่บๆยำปุดปุดดีอืม แจ่วขี้เพี้ยขมๆ อืม บ่มีคันแท่นา เมื่อคืนนี้ฝนตกลิ้นครับ จะเดา คมตายบ่เอาเรื่อง มากับตาครับ ตาแล้วหาเลาะ เบิ่งไร่เบิ่งนาอยู่ครับ ผู้เฒ่าบ่ได้มานาโดนแล้วนะครับ กินฮอดไร่กินฮอดนา อืม เอาสะระแหน่ พันลงไปนำ ข้าวเหนียว อืม พี่น้องตอนอยู่ไสเหี่ยลงไป อืม อื้อหือ เนื้อนี่แล้วแต่ผู้ใดสิหั่นเด้พี่น้อง ห่าลางคนเพิ่นก็หั่นเป็น ลูกเต๋า นะครับ ยำปุดๆคือกันล่ะคันหั่นเป็นบ่ยาก สะเดาลวกแล้วก็ขมคือเก่า แต่ว่าแซ่บ อืม อือฮึ ส่วนเนื้ออ่า มันก็สิคาว จักหน่อยอยู่เด้อครับเด้อ เนี่ย คาวเดียวเบิด <laughs> เล่นดูแล้ว มุกนี่เล่นดูแล้วโอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ดคัก ดีแน่แต่บ่มีแมงวัน อือ มีดเขาดีพี่น้อง กำลังหาเหลี่ยมหาลาย ว่าสิเอาลายใด มันจั่งสิบ่อั่น หยาบ ก่อนสิมาซอยเห็นจั่งซี้นี่พี่น้อง ผมอยากได้เอ่อ บรรยากาศครับ เนี่ย อืม พอดี พริกหวานเราบ่ได้กัด สุดยอด เนื้อโลหนึ่ง เอาไว้บ้านแล้วครึ่งหน่อยหนึ่ง เอามานี่อีก ข้างทางเลยนี่พี่น้อง <laughs> ถนน แต่ยามนี้คนบ่ค่อยมาปานใด คันแม่นช่วงยามไร่ยามนาคักคักอีหลีนี่ รถเที่ยวตลอดครับ อื้อหือ บักสามสิบกีบ คือคักแท้ อิ่มแล้วพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ เป็นจั่งใด บ้านนอกคอกนา น่าอยู่บ่พี่น้อง มีแต่ภูแต่ผาครับ แต่ว่าคันบ้านที่หมู่บ้านที่บ่มีภูก็มีอยู่คือกันเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ามีทุกหมู่บ้านเนาะ ในภาค ในภาคอีสาน ทางร้อยเอ็ดนะครับ ที่บ่มีนะครับพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตาม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันในกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ